สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Mercury กับ RLCraft Episode สอง นะครับ ค่ำคืนสีเลือดและมอนสเตอร์นั่นเอง วันนี้ผมจะมา ทำฟาร์มหน้าบ้านเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อเคลียร์หน้าดินนะ ทำฟาร์มข้าวให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเอง เพื่อนผมมอบหมายไว้มันจะไปทำฟาร์มมอนสเตอร์แมงมุมให้นะครับหลังบ้าน ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปดูกันว่าฟาร์มนั้นมันจะให้เวลเราเยอะไหมนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผมกำลังขุดดินอยู่นั้น ผมก็ไปเจอกับตัว มอนสเตอร์อะไรก็ไม่รู้เนาะอืมน่าจะเป็นแบบทูตดิน แต่ก็กระจอกเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ เราก็ฟาดมันไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วนะครับผม หลังจากนี้ก็ขุดหน้าดินปกตินะครับผมก็ ขุดดินแล้วก็ตัดต้นไม้ให้มันกว้างขึ้นเพื่อทำฟางข้าวนะ ก็เจาะรูใส่น้ำให้พืชมันชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้ โอเค ผมก็ใครที่ยังไม่เคยดู episode หนึ่งนะครับอย่าลืมกลับไปดูด้วยนะครับในช่องนี้ Mercury นะครับผมนี่ก็ตักน้ำมาใส่นะครับ ก่อนที่จะพรวนดินเนาะ โอเค ประมาณนี้นะก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับสำหรับ วันนี้ ระหว่างที่ผมกำลังจะแปลงก้อนหินเป็นบล็อกหินก็โดนตัวอะไรก็ไม่รู้ฆ่านะครับ มันบุกเข้ามาในบ้านนะ เพราะว่าบ้านเรานี่มันแบบ รูโคตรเยอะเลย ผมไม่ได้เอาพวกบล็อกอะไรไปกันไว้เนาะมันก็เลยเข้ามาเป็นแบบ monster ในป่าตัวพิเศษด้วยนะ มันตีแล้วมันดึงผมด้วยนะ แต่ผมแต่เพื่อนผมมันบอกว่าแบบเออไม่ใช่ดึงมันเป็นแบบการพุ่งชนนะ มันจะพุ่งชนมั่วเลย ผมก็เช็คไปดูด้านล่างว่ามันหายยัง มันก็ยังไม่หายไปเนาะ ก็ สักพักใหญ่เลยนะ กว่าจะฆ่ามันได้ ไปเรียกเพื่อนมาโอ้โห นี่มันก่อยตรงนี้ผมก็ตีด้วยขวานมันก็ตายพอดีนะครับผม ก็ประมาณนี้ หลังจากเหตุการณ์ตะกี้นะครับผมเลยรีบไปเอาบล็อกไม้มากันไว้นะเผื่อมันจะมีตัวอะไรหลุดเข้ามาอีกเนาะ นี่ก็การปรับปรุงบ้านเล็กน้อยนะ ตรงไหนที่มันมีรูหรือว่าแบบบันไดตรงไหนที่มันบเรียกว่าไงอะเป็นร่องอะ เออ แล้วระหว่างที่ผม ทำบ้านอยู่นะครับผมก็ได้มาสังเกตว่าเฮ้ยมันมีชั้นสามนี่หว่าแบบชั้นใต้หลังคาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นแบบเหมือนเป็นห้องปรุงยาอะไรประมาณนี้ โอเครูก็เยอะอยู่นะครับผมก็เลยขุดกล่อง ขุดพวก นั่นแหละของที่อยู่ด้านบนพวกนี้ย้ายลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ที่ปรุงยานั้นยังขุดไม่ได้นะเวลผมไม่ถึง ใช่ครับทุกคนระหว่างที่ผมกำลังทำมันมาอีกแล้วครับผมแต่รอบนี้มันไม่ใช่ตัวพิเศษนะแต่มันก็ยังพุ่งชนผมเหมือนเดิม มีติดพิษด้วยโอ้โห โคตรโกงนะตัวเนี้ย ผมกับเพื่อนก็เลยช่วยล่ากันนะผมก็เลยรีบเอาแปรรูปไม้มาทำเป็นกำแพงปิดบ้านด่วนจีเลย เออก็ต่อบันไดขึ้นไปชั้นสองเอาดินมากลบที่มันเป็นรูนะครับผม ก็ปิดให้หมด แล้วก็เอากล่องมาวางไว้ด้านบนเนาะ ของเก็บกล่องก็ควรจะมีไว้เยอะๆนะครับ ก็อัพเวลเล็กน้อย เวลให้มันใช้พวกเกาะเกาะเหล็ก ดาบเพชรอะไรพวกนี้ เอ้ยไม่ใช่ดาบเหล็กได้นะครับ มาขูดหินด้านนอก เอาไปแปลเป็นหินด้านในนะครับ แล้วก็มาทำเป็นพลั่วนั่นเอง ผมก็จะเอาพลั่วนี้ไปพรวนดินด้านหน้านะครับ ทำเป็นฟางนั่นเอง ข้าว ฟางข้าว นี่ ก็ออกมาพรวนดินด้านนอกนี้นะครับ ข้างๆ ก็วางข้าวไว้ ฟางข้าว ให้มันเต็ม ปึ๊บ ประมาณนี้ ตักน้ำมาเพิ่มนะ เพราะว่ายังเหลือยี่สิบสี่อัน เลยไปเอาน้ำมาเพิ่ม แล้วก็ปลูก จนเสร็จนะครับ เกลี่ยหน้าดินเล็กน้อยเหมือนเดิมโอเคผมคิดว่าบ้านมันมืดเกินไปเช้านี้เลยมาขโมยอะไรที่มันมีแสงสว่างในหมู่บ้านเล็กน้อยเนาะ ก็เป็นพวก glowstone กับไฟ torch นะครับ โอเค ผมก็กลับบ้านมานะครับ ไฟด้านหลังบ้านมันไหม้ เพื่อนผมน่าจะเอา blaze ใน dungeon หลังบ้านหลุดออกมาเนาะ มันเลยพ่นใส่นี่เต็มเลย ไฟมันเกิดครับ ทำให้ไอตัวอะไรไม่รู้กลมๆ เป็นลาวเหมือนคล้ายๆลาวาเข้ามาในบ้านนะ พ่นไฟใส่ผมโคตรแรงสุดท้ายไฟมันไหม้หัวผมแล้วผมก็ตายคาบันไดเลยทุกคน อันนี้ก็อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ระหว่างที่กำลังขุดต้นไม้ก็ไปเจอกับเหมือนตัวอะไรไม่รู้ใน Plants versus. Zombies นะ แม่งตีติดพิษด้วยเลือดโคตรอื่น โอเค อันนี้ผมไปเจอกล่องในหมู่บ้านมานะครับ เป็นกล่องที่มันมีกุญแจล็อกอะทุกคน ผมเลยมาทำ lockpick
ร้องแทบแทบร้องไห้โอ้ยเหี้ย pickaxe กูมีไหน โอ้โหชีวิต
โอ้โหเฮียพังหมดเลย ผมก็เลยลองมาขุดแกะ เอ้ย ขุดขนแกะแถวๆนี้ดูนะครับ เอามาทำเป็นผ้าพันแผลเนาะ เอาไว้เวลาเราเจ็บตัวอย่างเงี้ย อืม เนี่ย ก็กดค้างที่หัวอย่างงี้ มันก็จะพันและเลือดตรงหัวเราก็จะค่อยๆเพิ่มนะครับ ผมก็มาสะเดาะกรต่อ
ไหนวะ ติดตัวไหนวะอ๋อ
เฮ้ย สะเดาะกรได้แล้วเว้ย โอ้โหมีแต่ไม้สัตว์ โอเค อันนี้ผมกำลังจะทำเป็นแบบพวก เอ่อ เลื่อยนะครับ เอามาทำเป็นไม้ตัดไม้ได้ มันจะตัดไม้ได้อัตโนมัติเลยนะ เราเอาแค่เอามาใส่ในโต๊ะคราฟ แล้วก็มาคราฟเป็นพวกรั้ว อืม เราก็เอารั้วมาวางกั้นหน้าบ้านนะ เพื่อจะได้ไม่ต้องมีตัวอะไร spooky spooky เข้ามาในสวนของผมนะครับ กันประมาณนี้ อ่า ก็มากันหลังบ้านเล็กน้อยนะครับ เช้านี้ก็มาดูผลงาน อ่าฟาร์ม spawn monster ที่เพื่อนผมทำมาเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นฟาร์มแมงมุมนะ แมงมุมพิษด้วย นี่ผมก็เลยฟาร์มเวลเลย ประมาณนี้ฟาร์มเวล ก็ไล่ตีแมงมุมแล้วรอแมงมุมออกมาแล้วก็ตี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 เพื่อนผมทำแบบเป็น slab กั้นไว้นะครับ ให้เราตีได้ง่ายๆเนาะ ก็เอามาอัพเป็นพวก skill นะครับ combat จะทำให้เราสู้กับ monster ได้ได้เวลเยอะขึ้นนะครับ ก็เอาเวลมาอัพเป็นพวก skill ติดตัวด้วย นี่มีแมงมุมซ่อนอยู่ในบล็อก ซ่อนเพื่อเหี้ยเลย แล้วผมก็เจอแมงมุม special นะ ตีโคตรแรงเลยพุ่งมาตีแปะแปะแปะโอ้ตัวแตก พอผมฆ่ามันได้เราก็ได้เป็นพวก อะไรนะ เออ นี่ไง เป็นกันพิษนะครับ มันจะเหมือน slime block และหลังจากนี้นะทุกคน คืนเนี้ย ผมนอนไม่ได้เพราะว่าเป็นเป็น blood moon ทุกคน เนี่ยมีซอมบี้กำลังจะพังประตูเข้ามานะ โดนซอมบี้กัดหัวแปะโห ก็เออ มีตัวในป่าเข้ามาดูดูดูโหโคตรเยอะ คืน blood moon ผมเลยรีบเอาแบบบล็อกมากันอุ้ยโดน skeleton ยิง เอาบล็อกมาปิดไว้นะ จะได้ไม่ต้องมีตัวเข้าอะไรมาในบ้านเราได้เนาะ เคนี้เป็นซอมบี้พิเศษนะ special ซอมบี้ ก็กันไว้ ไม่หายตัวได้โคตรน่ากลัว ก็ตายเหมือนกัน โดนอะไรฆ่าก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นทูตต้นไม้นะ ดูดิ มันเหยียบข้าวแบบพังหมดเลยอ่ะ นี่นี่ไอตาเดียวอะไรไม่รู้อ่ะพ่นไฟได้ด้วย ไฟสีม่วง โอ้โห โคตรเหี้ย อันนี้ผมเจอกับเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคน เป็นแบบต้นไม้ตัวใหญ่ๆ ก็เลยไปไล่ตีในตัวมันนะ เพราะมันเข้ามาในใกล้บ้าน ผมอยู่ชั้นสามพอดี ก็เลยตีมันได้ โอเค จบคืน blood moon ไปนะครับ ก็มาขุด พวกบล็อกที่เรากันพวกซอมบี้น่ากลัวน่ากลัวออก ผมก็เลยออกมาฟาร์มเวลต่อนะครับ ให้ฟาร์มเวลจนกว่ากรงด้านในมันจะแตกกรงมันก็แตกเรียบร้อย ก็สำหรับ episode สองนะครับ มีประมาณนี้นะ ที่เราได้ก็จะเป็น ฟาร์มด้านหน้ากับมอนฟาร์ม spawn monster ด้านหลังนะครับ คลิปนี้มีอะไรแนะนำ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เจอกัน episode สามครับทุกคน เราจะไปออกไปผจญภัยหาเครื่องรางกัน